ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พี่น้องเออ วันนี้เดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะมีนะฮะเป็นเอ่อเป็นตลกนะเป็นลูกลั่นพี่น้องชาวบ้านบ้านเรานี้แหละคนใต้นะคะเป็นนักร้องเอ่อเป็นดีเจเก่าในอดีตนะตอนนี้ก็ไปอยู่ตระกูลใหญ่แล้วไปอยู่ตระกูลเชิญยิ้มวันนี้มาในสายฮาสายบุญนะฮะ พี่น้องมาดูกันนะว่าวันนี้น้องสาวเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมา รวมสนุกกับเราในเวอร์ชันไหนนะฮะพร้อมทุกพร้อมไหมคะพร้อมมากดูลักษณะแล้วพร้อมมากอย่างแรงเลยนะครับ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยจ้า
นะ
และเพื่อนเป็นการไม่เสียเวลาของนาฬิกาของท่าน เราจะมาในผลงานเพลงนี้กันเลยดีกว่า วันทูตีโฟร์ไว้ โยเฮ้ย ไป
เฮ้เอาตบมือหน่อยแล้ว
อยู่บางโพจะกลับบางโพก็อยู่บางโพคิดถึงบางโพมาเฮ้ยจ๋าจ้ามา
ลุกเลย
อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไหนก็ไม่มีสุขอยู่บางกัดตัดตามันกินมันเหมือนแล้วมันบางโพเออจ้ะโยกไป
เฮ้เฮ้
พี่ต่อยที่ซอย
อย่ายอม
คิดถึงพี่อยู่ข้างบ้านเออพี่ชายอยู่แขวร่วมงานร่วมรับกันละสี่แยกบางโพโอ้โหโหโหโด
มันร้องอะไรก็ไม่รู้
จากบางโพไปที่งาน
ฟังไม่รู้เรื่องนิดเดียว
ที่บ้านก็เลยโต
ของมัน
ใช่เลยใช่เลย
เออ
เออโอ้ย
โอ้โห
โอ้
คิดถึงบางโพกูรู้เท้าเนี่ย
คิดถึงบางโพอยู่บางโพจะกลับบางโพอยู่บางเซจะกลับบางโพ
เฮ้เฮ้ เออ
เฮียเฮียเฮ้ อยู่บางโพจะกลับบางโพอยู่บางลีจะกลับบางโพมาเฮ้ยเฮ้ยจ๋อจ้ะ
สวยมาก
โอ้
โอ้โห
โอ้
คิดถึงบางโพ
คิดถึง ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยจ้า มันกันต่อสักเพลงไหมคะพี่เจีย พี่เจีย น้องนี่เป็นลมเลย
สวัสดีก่อนเลย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีนะสวัสดีสระอีเขากูเลยแหละ
สวัสดีค่ะ
เออ พี่น้องคือจะจะบอก
ครบเลยล่ะ
จะพูดกับมันมา
จะ จะพูด
คือ
ไม่ถึงมึงอะไรจะพูดเลย
พี่น้องไหลหน้ามันดีๆนะไหลหน้าให้ดีนะมันซวยนี่มันซวยอ่ะแต่มันบ้า
อ๋ออ๋อนี่พี่เจี๊ยบชมแล้วเหรอใช่ไหมนี่
ชายชมขา
ชมตลอดชมทุกงานเลยนะ
เสียดายเสียดายยื่นขนาดนู้นเลยคือเรามีความรู้สึกว่ายู่ก็สวยหุ่นก็ดีผิวก็สวยทุกอย่างเพอร์เฟกมากเลย
ค่ะ ค่ะ
พอมันแรงพอมันเต้นพอมันร้องเพลงมันชอบทุกคน
เอาชมแล้วหลาวพี่เจี๊ยบขอบคุณมากเลยค่ะที่ชมน้องใครๆก็ว่าพนันมันเพลง
ได้แล้วแหละ น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ให้มันพอดีใช่ไหมให้พอดี
ใช่ค่ะวันนี้ดีใจมากเลยนะที่ได้มาที่นี่ได้เข้าไปค่ายนาวา
ค่ะ จ้า แล้วแนะ แนะนำเตี้ยเฮ้ย
แนะนำตัว
แนะนำตัวก่อน
เชิญค่ะ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะลูกหลานคนจังหวัดระนองนะคะเป็นดีเจค่ะมานานเกือบ สามสิบปีแล้ว ตอนนี้ ก็ได้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะจากรายการวิทยุอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็
เมายากันยุง
ทำงานด้านการประชาสัมพันธ์เป็น เอ็ม ซี พิธีกรเชียร์ขายเล่นตลกแล้วก็ร้องเพลงค่ะพี่เจี๊ยบ
โอเค เหนื่อยกับมัน
สุดยอด
เป็นทุกอย่างเลยนะฮะ
เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่าง
แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
เออโอเคอ่ะพี่เจี๊ยบสักเพลงไหม
กลัว
น่ากลัวอะไรพี่เจี๊ยบเจ๊
อยู่ก็ช่วยเออ
อยู่กับสวยสวยเหรอสวยสวยเหรอเผื่อครับพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ มีแฟนยังคะ
อ๋อมีแฟนแล้วค่ะหนึ่งสองสามสี่ไม่ดิกับสูดหมด
เอา
ไม่มีใครเอา
มัน มันหนับนิ้วใส่วะ
นับนิ้วเหมือนกับหมากเลยนะ
มัน
ไม่ไม่ใครเอาสักคน
ดู
เล่นเล่นเล่นนะวันนี้ใครมานี่เอาอะครับพี่น้องเออ หรือว่าอีเอาย้ายไหมคะอย่าให้ย้ายเท้าหนุ่ยก่อนนะคะเลยค่อยมาแล้งกันนะคะ
หมายถึงอะไร
หลักตบลักไปที่เลย
ไม่ใช่หมายถึง
นมนมชั้นเนี่ยนมชั้นนี่
นั่นใหญ่แล้ว
ย้ายเลวเลยนี่แหละ
แม่เออ ยังเท้านมคลอก ของกูอะนะถังใหญ่ถังยานกูยังไม่คุยเลยอะ
ฮะ ค่ะ แล้วเราบอกไปเลยนะคะที่ย่ายๆทุกวันนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะของฉันนะคะของน้ำล้วนๆค่ะเอาเออของน้ำค่ะย่ายกว่าของน้ำภูมิใจค่ะที่ได้ของน้ำค่ะ
ภูมิใจไหม จับดูฟองน้ำหรือเปล่าจับดู
นะฮะ อันนี้ของแท้นะคะแต่อันนี้ของปลอมนะคะต้องทำใจนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า
อืม พี่น้องเออของจริงค่ะจับได้ได้เลยนะไม่ห่วงเลยนะ
โอเค ค่ะ ไม่แขวบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจับได้เลยแต่พี่น้องอย่าให้โทษหยกทรงนะพอโทษเนี่ยถึงดื้อเลย
ไม่แขวบโอเค ค่ะ ทั้งเดือเลยโอเคอ่ะพี่เจี๊ยบสักเพลงเลย
สักเพลงสักเพลงเธอเลย
สักเพลงนะคะพี่เจี๊ยบเต้นฐานนี้ก่อน
เอออยากให้เธอเต้น
ก่อนไปพี่เจี๊ยบฐานนี้ก่อน
หายมึงบาแต่มึงตา
ไม่เรา เราอีพาคนช่วยเต้นค่ะฐานนี้ฐานนี้พี่เจี๊ยบเร็ว
สักเพลง
เร็วเร็ว ไม่ไม่ พี่เจี๊ยบไม่เอาโอเคงั้นเรามาต่ออีกเส้นหนึ่งเพลงเอาอย่าพี่เจี๊ยบออกก่อนสุดยอดพี่เจี๊ยบเราสุดยอด
เอาเลย ลืมตัว
มา
ไป
เฮ้ย
เอาให้รู้เรื่องนะแต่กี้ร้องไม่รู้เรื่อง
โยกไปเฮ้ย speed นิดนึงลูก speed อีกทีหนึ่งลูก
จบเพลงนี้นะฮะ
จัด มา speed นี้ลูก เฮ้ย โยโย เฮ้ยยูโก้หน้ากลมอภมงานต้องตากะโหตาบางโหแล้วมันโก้จริงจริงเฮ้ย
โอ้นั่นโก ลูกสาวกูไปไหนแล้วมันเอามือปิดแปดกันพี่น้อง
อ๋อ เฮ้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  ยูโก้หน้ากลม
เออ
อภมงานต้องตากะโหตาบาง
สาวบาโพนั่นโก
โก้จริงจริงเฮ้ย
ไม่รู้บ่นอะไรก็ไม่รู้มัน
เฮ้ยเฮ้ย สาวบางเอออะไรก็จริงจริงเฮ้เฮ้เฮ้ว่า
เฮ้
เอาลูกขึ้นเต้นตรงนี้ค่ะ มาค่ะเร็ว ไปช้านะคะ
จับมือหอมแก้มได้นะฮะไม่คัน
มาเร็วๆค่ะมาดูค่ะ เลี้ยงได้นะคะ
เฮ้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 
สาวบางเบอร์แล้วมันก็จริงจริงเฮ้เฮ้
เฮ้ เฮ้เฮ้
จอรีรอรีรอเฮ้ยจัง ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยค่ะ พี่เจ๊เบิร์ดขึ้นไม่ได้แล้ว
กูกูเรียก
เอาดิ
อย่าไปสิ
อาเดชันเรื่องใหญ่ละค่ะไปลองเรื่องใหญ่เลยละค่ะ
นี่ ถ้ากลัวเอาไม้เขี่ยได้นะลูก
ให้ยัยแถวชาติแล้วไปตบลังเวทีกันนะคะเจอกันลังเวทีได้ไง ตบตาลุ่นเลย จ้านมันจะมาได้เพิ่งจ้านเอวมันดี
ใครก็ได้ช่วยยิกขี้มันทีอะค่ะ
เสียงกรี๊ดหน่อยค่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
รำคาญ
โย่
นี่ไม่ยุ่งกับลูกเหรอ
เฮ้ยตกใจ
ลูกมาตามเธอเนี่ย
โอ้ลูก
เหมือนเธอตอนเด็กๆเลย
ลูกแม่
พอได้ยินดนตรีเวทีไม่ได้ตะกี้มันจะโดดตามเธอไปแล้วไปลูกไปไปแต่ลูกไป
เอาแม่ ลูก
เออเออกลับไปดีเว้ยกูทำให้ไม่ได้นั่น
ลูกใครวะ
เปิดตัวแฟนหน่อยได้ไหมหยุดก่อนเลยค่ะเดี๋ยวนางยักษ์ค่อยเปิดแนะนำเพลงใหม่นะคะพี่น้องคะวันนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะเล่นสนุกสนุกกับวงแหละ
จ้า
จะเล่นแบบยาวๆเลยนะช่วงนี้เจี๊ยบขออนุญาตพี่น้อง เอาโทรศัพท์ขึ้นมาได้ไหมคะ ก่อนเลยก่อนที่เจี๊ยบจะไม่มีสติแต่เดี๋ยวเจี๊ยบจะลืมนะโทรศัพท์ลุกขึ้นมาก่อน แล้วไปกดเพลงนางยักษ์ อ่าจำไว้นะชื่อเพลงนางยักษ์เจี๊ยบเบญจพรพี่เจี๊ยบเล่นเป็นนางยักษ์
ครับผม
ผีเสื้อสมุทร น้ำหนักเจ็ดสิบสามโลข้าไปเล่กันด้วยนะ
ชึก
ครับผม
ชึกชึก
ค่ะตอนนี้เราเล่นสนุกถึงเดียวพี่น้องจะต้องช่วยกันข้าไปกดนะโอเคไหมเดี๋ยวร้องให้ช่วงล่างแต่ตอนนี้นะฮะไหนเจเจไปไหน
ค่ะ
เดี๋ยวมาร้องเพลงสนุก
เช็ค
มาเรียกหาผัวทันทีเลยนะ
สนุกกัน อ่าแน่นอน
กินเด็ก
ฉันเป็นลูกฉันเป็นลูก
กินเด็กเป็นอมตะ
เขาอาเชเชจ้า
อาจารย์เจอ ช้อนเลย
บ้ากูเล่แล้วมันบ้า
ชึก
โอ้จะร้องเพลงแล้วเอามาค่ะ
มา พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเป็นอมตะขนาดนี้กินเด็กพี่น้อง
กับวงนะฮะขอบคุณน้องๆด้วยนะคะเดี๋ยวเต้นให้พี่เจี๊ยบนะ
โอเคครับผม
อ่าไปค่ะช่วงนี้นะฮะ
เรียกผัวขึ้นมา
สนุกสนุกกันยาวๆเลยนะไม่มีหยุดเลยแบบมันยาวๆไปเลยนะฮะ อ่าโอเค
ตอนนี้พระอภัยมณีกำลังจะขึ้นบนเวทีแล้วนะคะขณะนี้นะคะพี่น้องคะ
เช็ค ได้แล้วมั้ง
ได้แล้ว
เราจะได้พระอภัยมณีมาเล่น แล้ววันนี้เราเอามาร้องเพลงด้วยนะใครเข้าไปชม
ค่ะ
เอ็ม วีตอนนี้กำลัง
สินสมุทรอยู่ไหน
เป็นกระแสใน TikTok ฝากพี่น้องด้วยนะฮิตที่ฮิตที่
ครับผม มาเลยค่ะ เอาเดินตีขึ้นเร็ว
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 โยโย
สวัสดีครับผม
เจเจผู้บ่าวบุรีรัมย์
โย เฮ้
เฮ้
โย
วันนี้ทำไมมาด้วยกัน บ้าเหรอ
บ้าเหรอฉันอยู่ตรงนู้น
เฮ้ย
เฮ้
บ้าบ้าบ้าเฮ้ย
เชิญ
โย
มาเลยมาเลย
อ่ะยองหน่อยยองหน่อยเร็ว เฮ้ย
ว่าไงคะวัยรุ่น
เชิญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกมากี่ทีเราน้องโดนเขาหลอกมากี่ครั้งยังไม่จำไม่ทรา
ตายโหงแล้ว นับไม่ทัน
เฮ้ย
บ
ไอ้ล่วงตันอย่าบนนักแรงท่านแหลบละนุตักทั้งลอกทั้งใยทั้งยอ
ท่านผือมั่งละน้องคนนี้รักจริงใช่ไหมพี่ล่วงได้ไปจะให้สักที
เฮ้ย โยโย่เฮ้ย
ฮิตที่ล้วงฮิตกันตักฮิตกันนะสักฮิตกันทีฮิตที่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 มาเด้
ยุดน้องรอยุดน้องรอผู้ชายก็ว่างหล่อทั้งเพ
ฮิตที่ฮิตที่ฮิตที่
โอ้น้องสาวน้องสาวพี่
เออ
รักน้องสงวนพี่ตะนอง
ฮิตที่ฮิตที่ฮิตที่ ลองแล้ว
อะไรนะ อะไรยิกขี้นะ
ยิกฮี
ยิกขี้
ย้ายมานี่แล้วย้ายมานี่แล้ว
ยิกขี้จังหวะ
เต้นยาวๆเลยนะครับผม
ย้ายมาเลย
เออ
เหรอคะ
นี่พี่เจี๊ยบ
ข้างล่างตะกี้
นี่ อย่าเพิ่ง
ใครได้หยิกหีมันหรือเปล่าคะ
พี่เจี๊ยบค่อยๆอย่าดมไม่ได้ นี่เป็นลม นี่ตายเลย
พี่เจี๊ยบเห็นเดินเดินไปที่เหมือนเดี๋ยวเด้งเด้งเด้งใส่เขาพี่เจี๊ยบคิดว่าเขาต้องเม่นแน่เลย
ไม่ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอย่าร้องเพลงเร็วมากเลยมันได้อารมณ์เข้าใจไหม
ใช่อะ เพลงเพลงได้เวอร์น้องได้แดง
โอ้เพลงเร็วอย่าร้องเพลงเร็วมากนะเรา
ข้างหลังได้อารมณ์ไหมคะแต่เดี๋ยวตอน
เข้าใจไหมเราเรา
น้องเขาไปเด้งเด้งเด้ง
เรารังใจเรารังไว้ไม่อยู่อะค่ะ อะไร
มิ้นมาทำจริง ไม่มิ้นนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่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 รู้ไม่ได้ล้างมาห้าวันแล้วพี่น้องเลย
ชื่ออะไรอ่ะเธออะ
ร้านนี้ว่าไม่มิ้นไม่มิ้นมีมารยาทไงคุณยายๆจะไม่มีมารยาทร้านนู้นว่ามิ้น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 ว่ะเด็กมันแรงไม่ออกไงเออลงไป
หัวหน้า
น้อง
แล้ว
มินไม่มิน ไม่มินใช่ไหม
เออ
ออบล้างเร็วล้างไว้ที่เห็นไหมเจอล้างไว้ที่อะไรไง
ลูกที่มิ้นนี่คือหลักแลใช่ไหม อ๋อไม่ที่เหรอ
เจี๊ยบ
ลูกแรงมากเลยอ่ะ
เจี๊ยบเราเรามาเจอตัวตึงเลยนะตัวตึงกระบี่นะเนี่ยเออ
แน่นอนแต่เกียคือเขามั่นไปนานแล้วฉันคิดแล้วนะถ้าว่าเพลงเล่นดนสดก็ต้องยกขึ้นมาเต้นแน่นอน
อ่า แน่นอนเลย
ซึ่งก็บอกเขาเต้นทางเธอลงไปเลยแต่เธอไม่ไปหาเขาไงเธอไปหาปลานี่ไง
ค่ะ <laughs> ใช่แล้วนะคะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเต้นฐานนี้ก่อนคนสวยๆอยากแหลกคนสวยเต้นไหมคะ
อ๋อ ใช่ อ้าวเธอต้องดูคนสวยคนโน้น
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบฐานนี้ฐานนี้พี่เจี๊ยบก่อนเลยเอาก่อนเอาสักทีเอาสักที ฐานนี้
บ้ากูขลานบ้ากับมึง
มา
ไม่มีใครบ้าเผือนงูดึงกูไปกันแล้ว
พี่พี่ พี่เจี๊ยบ พ่อพ่อสักวันได้ไหมเยอะ
ไม่ได้บ้าแต่ใครจะทำได้ละพันนี้พันนี้พันนี้ใครจะทำได้ละบ้าหรอ
พันเพื่อนก็หรอ
น่าเกลียด
ไปนานเราไป
เพลงนี้เอารุ่นใหญ่หน่อย
เร็ว
โอเค
เพลงนี้ขอให้รุ่นใหญ่สักสองเพลงมันๆนะ
ได้ได้
อันนี้ ลองให้ทางพี่สาวเขามั่งนะคะลูก แต่ถ้าลูกมันลูกจะขึ้นมาก็แล้วแต่ อ่าไม่ยอมเหรอก็ก็ตามใจเดี๋ยวจะให้เขาร้องให้ฟังโอเคนะขึ้นเลยนะเอาเลยดนตรีมาเลย
ค่ะ ค่ะ ดนตรี
เฮ้เฮ้เชื่อ
โย
พี่ต้นน้ำจะร้องเองเพลงนี้
พี่มา
พี่หล่อ
สอง
ส ทำสนอมากมี
คิดอยู่ว่าแต่โดนนวลนะแต่ทำว่าไง
เอาไปเลยเต็มที่เลย
ควักแล้วควักแล้วควักแล้วควัก
ชักปืนชักปืนชักปืนไม่ใหญ่
ตามตาม
ได้เลยเว้ยฉัน
ควักแล้วควักแล้ว
ขอบคุณนะคะป๋าขอบคุณป๋านะคะ
เสียดายจัง
ได้จัง เฮ้ย
เสียดายจังขอบคุณ
โย่ลุบลุบได้มาหนึ่งลอย ให้ลุบ โอเค
อ่า
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
ยาวไป ยาวไป เอ๊ะเอ๊ะอะเอออะเออ
ขอบคุณป๋าที่หมอติ๊บให้หนึ่งร้อยบาทนะคะแบ่งเงินมีเจ็บ หนึ่งร้อย ขอบคุณค่ะ
เหมือนเดิม
โยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นลม
น้องเก่งมากเลยลูกหิวน้ำไหม
ดีมากลูกสุดยอด
เก่งมากเลยอ่ะกี่กี่ขวบกับกี่ขวบ
พี่ไปตามเพื่อนนะ
อะ
ลีลาเขาเด็ดมาก
ไม่ไม่ถึงว่ากินไปกี่ขวดเลยอ่ะเธออ่ะ เป็นเหมือนคนเมาเลยอ่ะ
ค่ะ
เก่งมากเก่งมากเลยลูกด้วยเหรอคะ
อ๋อ
ลูกด้วยไหม อ๋อเต้นด้วยกันเป็นเพื่อนต่างวัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้สนุกมากเลยอ่ะนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะคือยังสนุกอยู่เลยยังไม่อยากลงนะ
ค่ะ จ้า จ้า
เออ
และบรรพเราทีนั้น
ก็น้องยังเหนื่อยไว้ไหมล่ะ
ถ้าพี่เจ็บไว้น้องก็ไว้สิคะ
ไอเดี๋ยวได้ติ๊บเถอะเลย
พี่เจ็บมาเรามาแบ่งกันนะ
มันแบ่งเสยล่ะ
น้องเป็นคนที่มาเป็นคนที่รักเออผักพวกพองอะค่ะ
โอ้โห
เราจะแบ่งคนเท่าไรดีคะ
แล้วกูจะใช้หมดเลย มันได้มาลอยถึงมันแบ่งกูนะที่เป็นดูมันไปล่วงให้นะ
ร้อย ร้อยร้อยล้าน
ให้เข้าไปตามไม่ผือ
ขอบคุณนะคะพี่หลวงว่าขอบคุณค่ะ
ได้แล้วแหละ
หารสามนะข้าได้เห็นข้าข้าเห็นข้าเห็น
อ่าให้นะ
ข้าเห็น
เจเจมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อน
ครับ
เรียกผัวทันทีเว้ย
ครับผมครับ
เรารักใจมาก
ครับหัวหน้า
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับหัวหน้า
อันนี้เจี๊ยบอะวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าพี่น้องเจี๊ยบแนะนำตัวก่อนนะคะเจเจผู้บ่าวบุรีรัมย์ก็เป็น
ใจ ค่ะ
อ่าเป็นเขาเรียกเป็นแฟนเป็นแฟนเรา
ค่ะ
เออ
เราอะไม่มีผัวแล้ว
แล้ว
เราก็เลยตีชิง
เฮ้ กินเด็กกินเด็กเป็นอมตะ
ลูกชายคน
อาชงอาชง
ลูกชายคนโตก็ว่าไปนะเออ
หยอกหยอกหยอก นะฮะทีนี้ก็ถ้าใครได้ชมมิวสิกวิดีโอเอ๊ะเดี๋ยวต้องให้เจเจเนี่ยไปเปิด
ค่ะ ค่ะ
พี่นุชรอเปิดให้อยู่ครับ
เปิดให้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ทุกคน
เดี๋ยวพี่น้องทุกคนจะได้พบกับความสนุกของวง ยาวๆเลยนะฮะ
ยาวเลยยาวเลย
พี่เจี๊ยบขอเพลงเดียว
นางยักษ์
เพลงเดียว
ขออีกเพลงเดียวเท่านั้นที่จะแนะนำให้พี่น้องได้ได้ไปชมกันที่บ้านแต่พี่น้องว่าเอ้าแล้วมันอยู่พลือวะในหลงลงตะคิดก่อนที่พูดว่าพี่น้องโชมนะคะเจี๊ยบเป็นยักษ์แล้วก็ เจเจเป็น พระพระอภัย
พระอภัยมณี
เออฉันเมื่อนะเธอ
แล้วทำไมเธอไม่พูดมั่งอ่ะ
ฉันพูดแล้ว
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มันไม่ดัง
ทำไมเธอเป็นอะไร
เออฉันไม่ได้เป็นอะไร
พี่
เธอเป็นพระอภัย
อัน
แล้วทีนี้
ไอ้นี่ส่วนเกินค่ะ ฉันจะมายืนทำไรฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่
พี่น้องฝากเข้าไปดูใน YouTube ด้วยนะครับใน YouTube เจี๊ยบเบญจพรเพิ่งลงได้ห้าวัน
ฉันไม่เข้าใจเลย
สามแสนวิวไปแล้วนะครับผม
โอ้พี่น้องขอบคุณมากเลยนะต้นน้ำมีอะไรจะฝากแฟนๆมั่งก่อนพี่จะจะเข้าเพลงใหม่
พันคือก็ควักด้วยนะคะ
ความตา
พี่น้องทุกท่านทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มไว้ด้วยนะคะไป YouTube กดเข้าไปเลยกดให้จังๆกดให้เมียนแจ๊กแจ๊กนะคะ ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ต้นน้ำครับขอบคุณพี่ต้นน้ำครับ
ยิกยี่มัน ไม่รู้สึกเลยเลย ไม่รู้สึกเลยเลยเป็นคนด้วยยิกเขาต้องแบบอ่ะอ่ะอะไรเงี้ยไม่เลยมันเฉยมากเลย
ปีเราพร้อมแล้วนางยักษ์พร้อมไหมครับ
พร้อมนะฮะขอแนะนำเพลงใหม่นะออกได้แค่ประมาณห้าวันพี่น้องนะลองดูนะเจี๊ยบจะลองให้ฟังที่จังหวัดกระบี่เป็นทีแรกนะฮะ
โอเค เปิดเลยครับ
ค่ะ
พี่น้องเข้าไปชมใน
คิดถึงกันบ้าง
YouTube ได้นะครับช่องเจี๊ยบเบญจพร Channel เปิดได้เลยนะครับตอนนี้เปิดภาพประกอบได้เลยนะครับเพิ่งลง YouTube ได้ สี่ห้า วันนะครับผม
ลองเปิดในโทรศัพท์ดูพิมพ์คำว่านางยักษ์นะฮะ
เชิ ญ
ฝากเพลงของพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
จะสุดกายร้องไห้จนขาดใจ
ตบมือค่ะตบมือตบมือ
พระอภัยกายไม่หวนกลับ หรือเธอลืมรักวันวานกลายเป็นตำนานความรักเราตะโกนกูเรียกรักกลับมาแนบเนาสองเราอยู่ในวิมาน กลับคืนมาเถิดนาโอ้พระอภัยโปรดเห็นใจความรักของข้า อย่าให้จมทะเลน้ำตาข้าขอร้อง อย่าให้ใจข้าต้องสลาย หากจะตายยังไงเธอประคองยอมตายในอ้อมกอดของพระอภัยมณี ฝากพี่น้องไปเล่นเสียงกันเยอะๆใน
ฝากพี่น้องด้วยนะครับผม
TikTok นะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นปีนะ
ชื่อเพลง ชื่อเพลงนางยักษ์นะฮะ
นางยักษ์นะครับผมเข้าไปเล่น TikTok ได้ใน YouTube ได้นะครับ
ห้าวันนะตอนนี้นะฮะฝากพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตาม ผลงานเพลงใหม่
เจี๊ยบเบญจพร Channel เนาะ
กลับคืนมาเถิดนะโอ้พระอภัยโปรดเห็นใจความรักของข้า อย่าให้จมทะเลน้ำตาข้าขอร้อง อย่าให้ใจข้าต้องสลาย หากจะตายอย่างไรเธอประคองยอมตายในอ้อมกอดของพระอภัยมณี ยอมตายในอ้อมกอดของ พระอภัยมณี
เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนเกินพันธุ์พืชก็ไม่รู้อ่ะเรามีความรู้สึกว่าเรามายืนทำไรนี่ให้เขามาจีบกันน่ะเรารับไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ
ชอด ขาดทุน ขาดทุน เธอขาดทุนจริงๆไง <laughs> พี่น้องคะวันนี้คำพูดวาจาใด
กดยังกดแล้วนะ กดแล้วนะ
ค่ะ
ไม่สุภาพเป็นเพียงการแสดงไม่ใช่นิสัยแต่
ค่ะ
สันดาน
ไม่ใช่ค่ะเป็นสันดาน
เป็นสันดานค่ะ แล้วก็พี่น้องฝากเพลงนางยักษ์ด้วยวันนี้ขอบคุณในหัวอิดนะคะสมโยนะคนตัวเล็กๆที่นั่งข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ใส่เสื้อสีชมพูตัวเล็กร้อยกว่าโลเนี่ยนะคะ
มันละค่ะ
แล้วก็พี่น้องที่น่ารักทุกท่านเห็นเจี๊ยบถีในพี่น้องตัวจริงเจี๊ยบอาจจะไม่สวยนะคะเจี๊ยบก็เหมือนนางยักษ์นั่นแหละเจี๊ยบถึงได้เล่นเป็นยักษ์พี่น้องไม่ต้องอายเดินมาทักได้เลยถึงเจี๊ยบไม่สวยแต่เจี๊ยบจิตใจดีนะคะวันนี้ขอโทษจริงๆถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเพราะน้องๆกับเจี๊ยบไม่เคยเล่นกันเลยแต่เข้ามาช่วยตบมือให้น้องๆที่วงด้วยนะ
จ้า จ้า มาเลยค่ะ จับมือที่ค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
น้องๆชื่อวงอะไรคะน้อง
เอฟ ซี มา
ๆวงอะไรนะด็อกเกอร์ ดอกเอื้องอ๋อคิดว่า
พี่เจี๊ยบด้วย เอฟ ซี มาด้วยก็จับมือทีนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะอ๋ออ๋อ
เป็นแม่ของหลานหรือเป็นใช่ไหมคะของน้องปีใหม่ใช่ไหมมากับปีใหม่หรือเปล่า จริงเหรอคะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยลูกเดี๋ยวลูกไปเอาตังค์นะเดี๋ยวป้าจะให้ตังค์นะคะสักแปดหมื่นพอนะลูกนะ
จ้ะ อืม
เอ่อเดี๋ยวป้าจะให้แต่ว่าดูซิว่าใครจะเป็นคนจ่ายนะคะ
<laughs>
<laughs> พี่น้องคะฝากทีมงานด้วยติดตามน้องต้นน้ำที่
น้องน้องเป็นคนละน้องนะคะชื่อดีเจต้นน้ำแล้วก็ไปจัดรายการวิทยุที่กรุงเทพแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จัดรายการวิทยุที่จังหวัดระนองนะนะฮะเกือบสามสิบปีแล้วแล้วก็ไปจัดรายการวิทยุที่กรุงเทพปัจจุบันก็
ติดตามช่องได้เลย
ชื่อดีเจต้นน้ำนะคะคนทั่วไปเขารู้จักดีเจต้นน้ำเลยพอดีว่าน้องไปเล่นตลกนะคะลูกกองดาราชาติก็ชวนไปตอนก็ทำวงเขาแตกกันนะเหลืองเหลืองมานะก็แตกหมดแล้วก็ไปอยู่
โอเค ลูกมองกล้อง
เอากลับบ้านด้วยใส่ถุงใส่ถุงกลับบ้าน
กับออสโอเชิญยิ้มก็วงแตกนะไปอยู่กับล้นซ่าตาติ้งโหน่งก็วงแตกนะไปอยู่วงได้ก็วงแตกหมดตอนนี้ก็มีคณะเป็นของตัวเองเลยนะคะชื่อว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะฝากติดตามผลงานทางเฟซ
หนึ่งทาง เออ
TikTok แล้วก็ YouTube พิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มชื่อนี้มีแต่ของอร่อยพี่ค่ะ
เย้ มันไม่มีไรพี่น้องมันบ้านี่ มันบ้า
ชมดีนะคะ
มันว่าตอนนี้มีคณะเป็นของตัวเองแล้วชื่อต้นน้ำเชิญยิ้มทางคณะมีมั่นแต่ร่วน
หมายไปไม่ไงหมายใครเอาเยอะ
อ่ะข้างหลังจะไม่รีบกลับนะเดี๋ยวพบกับความสนุกของวงดอกเอื้องนะคะส่วนวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้านางยักษ์ลาไปก่อนบ๊ายบาย
โอ้ย ครับผม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนายหัวด้วยนะคะที่
ขอบคุณมากนะน้อง
ให้เราพวกเราได้มาสนุกสนานในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอด